สบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวน วันนี้เราครบรอบแล้ว เราจะมาใส่ปุ๋ยอินทรีย์ให้ทุเรียนแล้วนะคะ
ครบรอบจักมื้อครับ
ก็ปุ๋ยอินทรีย์นี่ 3 เดือนใส่ครั้งหนึ่ง
2 หรือ 3 เดือนก็ได้ครับ
ก็แล้วแต่
แล้วแต่ท่านมีตังค์ซื้อเงินซื้อเหรอครับ
ก็นี่แหละครบรอบแล้วของเรานี้ 1 ถึง 2-3 เดือนเราใส่ทีหนึ่ง แล้วคราวนี้เราจะมาใส่ต้นนี่ มันมีโคกมีสองต้น ก็ใส่ประมาณถังนี้ประมาณ 10 กิโลนะทุกคน
โดยประมาณ
โดยประมาณ ครับ ใช่ไหม
ใส่ให้เบิ่งหน่อยครับ
เวลาที่เราใส่เนี่ยเราก็โรย โรยก็โรยไปตามนอกทรงเนี่ยทรงพุ่ม
ปลายทรงพุ่มนี่แหละครับ
ปลายทรงพุ่มอยู่ตรงไหนก็โรยไปเลย
ครับ นั่นแหละครับ จัดไปครับ ใส่ไปครับ สำหรับทุเรียนแปลงนี้นะครับ เราทำการตัดแต่งกิ่งเขาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ เราใส่ปุ๋ยเคมีไปทุก 15 วันนะครับ เราใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ บางท่านก็ใส่ 25-77 ก็ได้นะครับ ทุก 15 วัน แต่ทางใบเราก็กระตุ้นเขาด้วยสูตรเสมอเหมือนกันครับ แล้วก็เติมธาตุสังกะสี แล้วก็สารสกัดจากสาหร่าย แล้วก็เราก็เติมสารป้องกันเชื้อราไปด้วย เพราะในลำต้นเขามีแต่แผลทั้งนั้นที่เราตัดแต่งกิ่งเขาครับพี่น้อง แล้วทีนี้ไอ้ที่ขาดไม่ได้เลย เราป้องกันเพลี้ยไฟและแมลงที่มาหากินกลางคืน เราก็เติมลงไป เราฉีดมาได้ประมาณสักครั้งที่สองฉีดไปนั้น แล้วใบเขาก็ขยับมาแล้วนะครับ ใบเขามาแล้วครับ ใบเขามาแล้วครับ
จะแตกออกมาอีกรอบแล้ว
บางต้นก็ออกใบมาเยอะแล้วละครับ แต่ต้นนี้ก็เพิ่งขยับนะครับ แล้วทีนี้เดือนนี้เป็นเดือนกันยายน วันที่ 3 นะครับ แล้วเราก็นับไปนะครับ กันยา ตุลา พฤศจิกา ธันวา ถึงเดือนธันวานี้ใบเขาอาจจะแก่เต็มที่ หรือใบเพสลาเต็มที่ ว่างั้นเถอะ ทางภาษาราชการเขาพูดนะครับ แล้วทีนี้ถ้าเป็นต้นลักษณะเช่นนี้ ถ้าท่านจะเอาดอกหรือจะเอาลูก หรือภาษาชาวบ้านเขาพูดกันนั่นแหละ เราจะเอาดอกนะ โอกาสก็มีนะครับ พี่น้องครับ เอาแม่น้องไอติมครับ ใส่เสร็จหรือยังครับ
เสร็จแล้ว
เอาเสร็จแล้วใช่ไหม เอาก็แม่น้องไอติมครับ จัดไปต้นใหม่ดูสิครับ เอา เดี๋ยวถามก่อนครับ แม่น้องไอติมครับ ใส่ปุ๋ยสูตรยี่ห้ออะไรครับ เอานะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ แม่น้องไอติมครับ อ้าว นี่คือปุ๋ยอินทรีย์ CP หมอดิน ตาลูกโลกดอกบัวบาน น้ำหนัก 40 กิโลกรัมนะครับ ไม่ใช่ 50 กิโลกรัมนะครับ ปริมาณอินทรีย์วัตถุรองรับเขาก็คือ มูลไก่ ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาก็เรียกว่าขี้ไก่นะครับ 90% สอง สารอ้อยก็เปลือกอ้อยทั้งหลายแหล่นั่นแหละครับ 10% นะครับ ผู้ผลิตก็คือบริษัทเจริญโภคภัณฑ์โปรริตจำกัดนะครับ โอ้ย อ่านยากเนาะ
โฆษณาให้เขาหรือเปล่าเนี่ย
บอครับ บ่ได้โฆษณาครับ แต่เขาก็บอกว่าของเขางามนะครับ แต่ถ้าบ่บอกว่าของเขางาม เขาก็สิฟ้องมันเฮาได้ครับพี่น้องครับ ครับแม่น้องไอติมครับ จัดเลยครับต้นนี้ครับ เอ้า อยู่ เออไม่ใช่ที่จอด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 ก่อนครับ จอดก่อนครับ เอา
อันนี้ใบเริ่มแตกมา
สำหรับต้นนี้ใบเขาเริ่มมา ใบเริ่มมาแมลงก็เริ่มเข้า นี่แหละมันเป็นธรรมชาติของเขา
อันนี้เรียกแมลงไอ้ปีกแข็งเนี่ย
ไอ้แมลงปีกแข็งก็
กินซะแล้วนี่
กินไปแล้ว นู่นนู่นร่วงกันเป็นแถบเลย มันเป็นตัวภาษาอีสานเขาเรียกว่ามันเหมือนงาช้างนะครับ ยาวๆนะไม่รู้ภาษาอีสานนี่เขาเรียกยังไง เราก็ไม่รู้เนาะแต่ละท้องถิ่นจะเรียกไม่เหมือนกันแม่น้องไอติมครับท่านก็จัดไปเลยนะครับ ให้อยู่นอกๆทรงพุ่มหน่อยนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ไม่ได้ปุ๋ยอินทรีย์และเคมี ท่านก็ใส่อยู่ประมาณปลายทรงพุ่มนะครับ จัดไปครับ
เพราะว่ารากเขานี่เดินออกไปไกลเลยนะเนี่ย
โอ้ยท่านอย่าว่าลากสิครับที่มันเป็นไม่ใช่ภาษามันไม่เป็นสุภาพ ท่านก็บอกว่าอาเจียนทุเรียนสิครับ
ฮากทุเรียน
เออจะไปหากทุเรียนอย่างนั้นมันไม่สุภาพ ท่านก็บอกว่าอาเจียนทุเรียนเขาเดินออกมาข้างนอกเยอะแล้วอย่างเงี้ยนี่ที่นี่เป็นภาษาสุภาพนะครับ
ค่อยกับโบโหแล้วว่ามันเป็นภาษา
เอาจัดไปกิ่งเยอะนะครับ ขนาดเราตัดกิ่งออกไปแล้วก็ยังเยอะอยู่ เราตัดออกไปแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยครับดูครับโอ้โหดูที่กิ่งเขา พี่น้องเอ้ยถ้าเอาจริง ๆ เราต้องตัดออกเยอะนี่กิ่งนี้ก็ต้องเอาออกนะครับ นี่กิ่งนี้นี่ที่อยู่ตรงกลางเออนั่นแหละ เราต้องเอาออกเพราะเขาจะไปชนกับกิ่งนี้ไง
กิ่งล่ะ
กิ่งนั้นก็ต้องเอาออกครับ
ปีนี้รอดูนะทุกคน เราจะเอาลูกปีนี้
แม่น้องไอติมจะเอาลูกเหรอหรือว่าให้ทุเรียนเอาลูก
ทุเรียน อันนี้แม่น้องไอติมไม่เอาแล้ว เพราะว่าตอนนี้เลี้ยงยังไม่โตเลย
เหรอ
เพิ่ง2 ขวบนิด
เหรอโอ้
ๆยังหลับอยู่เลย
ใส่ไปใส่ไป เรากระตุ้นทางใบไปนะครับ พี่น้องครับ แต่ถ้าใครจะเอาดอก รุ่นนี้นะครับสำหรับใบรุ่นนี้ออกมาท่านเก็บใบรุ่นนี้นะครับสำหรับใบรุ่นนี้จะเป็นใบที่เราจะเอาดอกเขานะครับ พี่น้องถ้าเขาโตขึ้นมาแล้วเราก็สะสมอาหารเลยนะครับ ใบรุ่นนี้เราจะสะสมอาหารเลยทีนี้สูตรปุ๋ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
ต้องมาฉีดยาแล้วมั้งเนี่ย
ก็ต้องมาฉีดแล้วครับ พี่น้องถามมันก็ต้องถามว่ามีเวลาไหม
ก็ยังไงก็ต้องเอาเวลามาน่ะเพราะงั้นเขาใบไม่ได้
เอา
นอนกินอยู่เลยนะ
ก็มาแล้วสิครับครับแม่น้องไอติมจัดมาจัดมา จัดมาเลยครับ เอาจอดจอดครับจอด ใบเขาออกมาแล้วครับ พี่น้องเอ๋ยนี่ใบเขาออกมาแล้ว เอาแม่น้องไอติมจัดไปเลยครับ10 กิโลเหมือนเดิมครับ ไอ้ตรงนี้ ไอ้จุดนี้นะครับ บอกกันตรงนะครับ จุดนี้มีทั้งหมด64ต้นครับ64ต้นครับ จุดนี้ครับ จุดนี้ที่แปลงที่เราปลูกนี้มันมีหลายจุดนะครับ มีหลายจุดตั้งแต่4ปี2ปี5ปี20ปี แต่ตัวนี้ก็เกือบ4ปีแล้วนะครับ แต่ก็ยังต้นเล็กๆอยู่ บางท่านก็ปลูกมา4ปีแล้วก็บอกว่าผมปลูกเพิ่งได้2ปีครับโอ้ท่านอย่าไปโกงอายุนะครับ พี่น้อง ท่านอย่าไปโกงอายุนะ มันไม่ดีหรอกครับ
โรงเรียนนี้ก็ไปตามอายุเขาเหมือนกัน
เรา เอา ความจริงมันก็คือความจริงนะครับ พี่น้องผมบอกตรงๆนะครับ ต้นเล็กๆขนาดนี้ผมปลูกมา4ปีนะครับ พี่น้อง มันไม่ใช่4ปีหรอกมัน3ปีกูผมก็ตีไป4ปีเลยแหละ ผมยืดอายุให้เขา แต่บางท่านก็บอกว่า โอ้
เอา
ทุเรียนผมปลูก
ไอ้แปลงเนี่ยเราปลูกพร้อมไอ้น้องที่เขาไปประเทศอิสราเอลอ่ะ
ฮะ โอ้คนที่ปลูกไปประเทศอิสราเอลเหรอไปประเทศอิสราเอลเขาไปประเทศอิสราเอลเขาทำสัญญา5ปีไปอิสราเอลเขาจะกลับมาอยู่แล้วมันก็นั่นแหละครับ
เขาจะกลับมาอยู่แล้วอ่ะ
ก็เกือบตีไป4ปีแล้วครับ พี่น้อง แต่บางท่านก็บอกว่า โอ้ย ทุเรียนผมเนี่ย เพิ่งปลูกได้2ปีเองที่ใดได้เราปลูกได้ 3-4 ปีแล้วท่านอย่าไปโกงอายุนะครับ ท่านอย่าไปโกงอายุมันไม่ดีหรอกครับ เราความจริงมันก็คือความจริงนั่นแหละครับ พี่น้องครับ
เอาพ่อน้องไอติม
ครับผม
เป็นมันยังไงราคามังคุดปีนี้ดีไหม
ราคามังคุดนะครับ ราคามังคุดปีนี้เหรอ
อ่า พี่น้องชาวใต้เป็นไงบ้างของเรานี่แหละ
ปีนี้หรือปีที่ผ่านมา ของเราปีจะถึงนี่เหรอ
จะดีไหม
ปีนี้เราก็ไม่รู้ดิอนาคตล่วงหน้า คุณก็ถามแปลกๆเนาะ
อ้าว
อนาคตผมจะรู้เหรอแม้แต่ผมเองผมยังไม่รู้อนาคตผมเองเลยว่าจะเป็นเช่นไร
ถามมังคุดพี่น้องชาวใต้เป็นไงบ้างปีนี้
สำหรับวังมังคุดพี่น้องชาวใต้ปีนี้เขาออกมาเยอะนะ มังคุดปีนี้ทางพี่น้องชาวใต้ออกมาเยอะ แล้วทีนี้ผู้ที่ไปรับซื้อหรือว่าลงนี้เขาลงไปน้อยเขาไปรับซื้อน้อยเขากดราคาของท่านได้ ก็บอกตามตรงนะพี่น้องชาวสวนมังคุดก็อ่วมอรไทยเลยนะครับ แต่ก็ย้อนมากลับที่จันทบุรีตอนนี้ก็ตัดกันเกือบหมดแล้วครับพี่น้องไอ้สำหรับสวนใดที่มี50ต้น100ต้น200ต้นเขาตัดทิ้งเขาปลูกทุเรียนแล้วครับพี่น้องเพราะว่าราคามังคุดมันเป็นราคาที่ผันผวน
ตัดหมดแล้ว
มีดีดขึ้นดีดลงไอ้ดีดขึ้นก็นิดหน่อยแต่ดีดลงที่มันเยอะจึงเลยอ่ะพี่น้อง
ลงที่หนึ่งก็
แม่น้องไอติมปีที่แล้วก็ตัดไปซะหลายต้นนะครับ
ตัดไปเลย
ตัดไปแล้วก็ถูกด่าซะเลยบางท่านก็บอกว่าไอ้นั่นที่ตัดมันไม่ใช่ต้นมังคุดแล้วท่านรู้ได้ไงว่าแม่น้องไอติมตัดไม่ใช่ต้นมังคุดท่านก็เข้ามาดูสิครับพี่น้อง
ตัดนี้ไม่ได้ตัดนะตัดเพราะว่าจะปลูกทุเรียนค่ะ
พอตัดจะปลูกทุเรียนครับ
ปลูกทุเรียน
แล้วเราก็ยังเหลือคงที่ไว้อยู่700กว่าต้นเรายังคงที่ไว้อยู่ไม่ใช่ว่าเราตัดจนหมดนะครับเพราะพื้นที่ของเรามันก็มีพอปลูกอยู่แต่ที่สวนที่สวน บางท่านที่มีเล็กๆน้อยๆนะ บางท่านมี 2ไร่ 3ไร่นี้เขาไม่ได้คิดมากนะ
ตัดหมดแล้ว ตัดทิ้ง
เขาคิดตอน6 ทุ่มตอนเช้าเขาตัดเลยนะเขาไม่ได้คิดนานนะ
ไม่ได้คิดนาน
เขาคิดตอน6 ทุ่มตอนเช้าเขาตัดเลยนะเขาเปลี่ยนแปลงในการปลูกทุเรียน
พอมังคุดนี้ มันใช้แรงงานก็เยอะ ปลูกทำยากด้วย ทุกคนทำยากทำเป็นบนฟ้าอากาศด้วย
จะให้ดูสวนมังคุดฝั่งโน้นน่านครับ
นั่น สวนมังคุดนะ
มังคุดฝั่งโน้น ปีนี้ออกใบมาน้อยครับ
ปีนี้มาลุ้นด้วยกันเนี่ย
ปกติ
จะได้เยอะไหม
ปกติมังคุดที่สวนนี้เขาจะแตกใบอ่อนช่วงเดือนสิงหานี้เยอะนะครับ ประมาณ ถ้า700-700ต้นเขาจะออกมาประมาณสัก300กว่าต้นหรือครึ่งต่อครึ่งนะครับ แต่ปีนี้ออกมาน้อยมาก เราก็ไม่มั่นใจว่าช่วงเดือนพฤศจิกา ช่วงเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนธันวานี้ลมหนาวเขาจะเข้ามาหรือเปล่า ถ้าลมหนาวเข้ามาโอกาสถ้าเขาไม่แตกใบอ่อนมาอีกนะไอ้ที่อยู่นิ่งๆนั้น โอกาสที่เขาจะออกดอกได้เลยก็มีนะครับพี่น้อง แต่มังคุดทางต้องบอกตามตรงนะฮะมังคุดภาคตะวันออกนี้จะออกก่อนทางภาคใต้นะครับ เพราะภาคใต้เขาจะออกทีหลังทางภาคตะวันออก สับสนไหมครับพี่น้องงงไหมครับ บางท่าน ขนาดออกไม่พร้อมกันนะครับ ราคาก็ยังโอ้โหน่าใจหาย แต่ทุกวันนี้ทางจันทบุรีเขาเริ่ม เปลี่ยนแปลงพืชไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่อนาคตข้างหน้านะครับอีก10ปี20ปีนี้มังคุดนี้จะเหลือเฉพาะเจ้าใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเพราะเจ้าใหญ่ๆเขามีพื้นที่เยอะบางเจ้ามี100ไร่เขาเก็บมังคุดไว้อยู่ที่ประมาณสัก10ไร่ อีก70 80ไร่90ไร่นี้เขาก็ปลูกทุเรียนแต่ถ้าคุณจะไปเน้นที่มังคุดอย่างเดียวแล้วก็บอกตามตรงนะครับตายยางเขียดนะครับพี่น้อง มันไม่ใช่ว่ามันจะเป็นทุกปีนะครับบางปีมันไม่เป็นลูกนะครับ
พอแล้วบ่นนานแล้ว
เหรอ
บ่นนานแล้ว
บนนานแล้วบอก
จม
เอาจมนานเอาแม่น้องไอติมใส่เสร็จยังนี่
เสร็จแล้ว
อ๋อใส่เสร็จแล้วพรุ่งนี้เราจะมากระตุ้นทางใบเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่อมารักษาใบไว้เพราะหนอนเข้ามานะครับพี่น้องบางท่านก็บอกว้าว
มีเพี้ยไฟเข้าแล้วเนี่ยแบบนี้ครับเป็นอย่างเงี้ยลักษณะแบบเนี้ย
ทำไมท่านใส่ปุ๋ยเคมีล่ะบอกตามตรงนะครับที่สวนเราทำเป็นธุรกิจนะครับถ้าเราจะใช้เฉพาะปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวไม่รอดนะครับ ถ้าเราจะดำเนินการปุ๋ยอินทรีย์เราต้องมีจุดกลุ่มเป้าหมายที่เราจะขายให้เขานะว่าเราจะไปขายให้ใครอยู่ที่ไหนแล้วเราจะโปรโมทยังไงถึงจะรอดนะครับปุ๋ยอินทรีย์นะครับถ้าเราจะเน้นไปที่ เกษตรอินทรีย์อย่างเดียวแต่ที่เรานี้เราเน้นไปที่อินทรีย์และเคมีร่วมกันนะครับเพราะเราเป็นทำธุรกิจเพราะเราส่งออกไปทางประเทศจีนนะครับไอ้ตัวที่ตกไซก็ขายในประเทศไทยไอ้ตัวนั้นมันเรื่องของพ่อค้าคนกลางเขานะครับไอ้ที่นี้เราขายให้เขาแล้วเขาจะขายไปที่ไหนก็เรื่องเขานี่มาแล้วครับนี่ไอ้ตัวนี้ที่มันกิน
เนี่ย
ไอ้กินใบนี่กินใบทุเรียนใช่ไหม
ทุเรียนก็ไปเลยนะเขาจะมาฉีดยาแล้ว
ปล่อยเขาไปปล่อยเขาไปเราก็อัญเชิญเขาบอกว่าไปเถอะนะถ้าไม่ไปพรุ่งนี้ก็เจอยาฆ่าแมลงแล้วนะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาแม่น้องไอติม
สำหรับคลิปนี้แม่น้องไอติมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วทุกคนอันนี้สำหรับที่มาใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะคะทุกคน
ใส่ปุ๋ยอินทรีย์เพราะเราเตรียมไว้ให้เขากินล่วงหน้าช่วง
ค่ะ
4-5 เดือนข้างหน้าช่วงที่เขาจะได้ใบได้ดอกดิถ้าเราจะเอาดอกใช่ไหมล่ะ
ค่ะ เอา โชคดีเลยมีเงินใช้กันทุกคนเด้อสบายดี
ถ้าอยากมีเงินใช้ถ้าไม่ทำงานก็หวังอย่าได้จะได้งานได้เงินต้องทำงานนะครับถึงจะมีเงินใช้สำหรับวันนี้พ่อน้องไอติมลุยสวนหรือพ่อใหญ่หนวดขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับ